หายใจหน่อยหายใจใหญ่ <laughs> โดนนออกจากบ้านเดือนหนึ่ง ว่าแล้วโบก็สวยแต่ละจะได้เธอเธอเธอโบเพิ่นไหม อืม โบเพิ่นไหม เอา แอ๊ก เอา <laughs> เงียบแท้ เงียบแท้ เห็นตะเว้นเห็นเดือนเห็นดาวบ่ล่ะลูก เห็นบ่ ว้าย มันก็น่าตื่นเต้นอยู่นะคะนานๆได้ออกจากบ้านทีนึง โอ้ยเอ้ยเอาเอาเอาไปไป มันก็ดีสงสัยเนาะว่าเอออยู่นี่มองใดเนาะ ปกติแงนท่อขึ้นเรื่องกับมีแต่เพดานเพดาน อันนี้มันท้องฟ้าชัดๆเลย อันนี้มันท้องฟ้าชัดๆเลย คือหดแต่ เอ้หนูเป็นเต่าน้อยเหรอ ไอ้เต่าน้อยดิคะ อะจุอืม อะจุอืม แม่สายตาเอาเรื่องอยู่นะเนี่ย อือ